มาจ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้แม่ยายเก่งบ่ได้ไปนา ก็ไปก็ไปส่งข้าวพ่อซื่อๆดอกพี่น้องบ่ได้เฮ็ดงานนา อันนี้แม่ยายเก่งตีข้าวอาเวสสันตระเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้หลายพี่น้องค่ะเบิ่งแหน่ ข้าวเวสสันตระเพิ่นเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ มันบ่หลายแม่เก่ยายเก่งก็เลยอั่น มาทุบเอาแหม บ่ได้เอาค้อนยืนฟาดเอานั่งเอาพี่น้องจ๋าปวดเอว เบิ่งข้าวเขาเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ยังบ่ทันได้สะอาดเด้อพี่น้องเด้อ คันมีเก่งตีแล้วก็สิใส่พัดลมตัวนั้นจ้ะ โอ้ยแดดคือเป็นจั่งซี้เนาะ เห็นบ่ เออสิใส่พัดลมตัวนั้นเป่า ใส่พัดลมเป่าอยู่สองเทื่อพี่น้องค่ะสิให้เบิ่ง ข้าวเวสสันตระเพิ่นสิเป็นข้าวเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ หนักดีดีพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหั้งตีง่ายจ้ะพี่น้องจ้ะเพิ่นโลนง่ายค่ะ เบิ่งเอ่อ แต่ละมัดนี่สิได้สิสิได้ข้าวตีแล้วสิได้อยู่ประมาณสองโลพี่น้องค่ะ นี่ ตีลองเบิ่งแหละแต่ละมัดนี่เด้อ หนักพี่น้อง หนักจ้ะหนักห่วงใหญ่ ห่วงใหญ่เม็ดใหญ่คือมะลิเฮานี่ล่ะ เพิ่นล้มเพิ่นก็ล้มยากเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับหน้าเลิก อืม เอาเพิ่นลงไปหม้องน้ำน้ำแหน่เลิกแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็ต้นสูงล้มยากพี่น้องคะ ห่วงดกห่วงยาวพี่น้องคะ เออคือกันกับข้าวเจ้าเพิ่นเป็น อ่ามะลิ มะลิหนึ่งศูนย์ห้าเฮานี่ล่ะกับอัน ข้าวเหนียวเล้าแตกนี่ล่ะพี่น้องจ๋าเพิ่น เพิ่นอัน พ่อแม่เพิ่นเนาะ ก็เลยมาเป็นข้าวเวสสันตระนี่ล่ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าแม่ใหญ่เก่งบ่มีหลายดอก อืมมีน้อยเดียว อันผู้ลางคนเพิ่นอยากได้แม่ใหญ่เก่งก็แบ่งให้เพิ่นบ่หลายดอกพี่น้องค่ะก็มาเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆดอกว่าแม่ใหญ่เก่งนี่เฮ็ดแบบใดแล้วเบิ่งฮวงเขาแม่พี่น้องเอ้ยแต่แม่นเพิ่นงามหลาย งามฮวงยาวพี่น้องน้ำหนักดีพร้อมเด้ เพิ่นคือมะลิล่ะพี่น้องแต่ว่าต้นเพิ่นบ่อ่อนแอเด้ ต้นเพิ่นแข็งแรงดีงามพี่น้องเบิ่งในคลิปแม่ใหญ่เก่งก็ได้ตอนเกี่ยว ตอนเกี่ยวน่ะก็มีพี่น้องค่ะ อืมงามตัวนี้แต่ว่านี่ล่ะอันแม่ใหญ่เก่งมามามาตี มาตีเอาพี่น้องจ๋าอันผู้ลางคนว่าแม่ใหญ่เก่งเจ้าคือบ่ใช้รถอัน บ่ใช้รถอันใช้เคียงสีจั่งซี้นะผู้ลางคนเพิ่นก็ว่า มันมันน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เฮาซื้อมาเฮาก็ย้านแบบว่า สีแล้วบ่ประทับใจจั่งซี้นะพี่น้องย้านซื้อมาเสียเงินซื่อๆเดี๋ยวให้แล้วหนี้แล้วสินซะก่อน <laughs> ใช้หนี้ใช้สินซะก่อนค่อยสิซื้ออืม ถ้ามันหลายอีหลีแม่ใหญ่เก่งก็ เอ่อโยนใส่รถเกี่ยวพี่น้องถ้าถ้าเฮาเกี่ยวมือแล้วเกี่ยวมือแล้วค่ะมันหลายอีหลีอันอยู่นาน่ะพี่น้องเดี๋ยวสิเฮ็ดให้เบิ่ง อ่าจอดรถเกี่ยวไว้เฮาก็โยนใส่รถเกี่ยวเอาให้เพิ่นสีนะพี่น้องจ้าอันนี้มันน้อยโพดมันน้อยแม่ใหญ่เก่งก็เลยอั่น ขนเข้าบ้านเนาะพี่น้องเนาะขนเข้าบ้านแล้วก็มามาตีเพิ่นเอา เวสสันตระนี่เป็นข้าวที่น่าสนใจอยู่เด้พี่น้องจ้า เพิ่นน่ะเม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่น้ำหนักดีกินอร่อยเออ เนี่ย กำลังเฮ็ดสายพันธุ์นี่ล่ะพี่น้องค่ะอืม แม่เก่งเฮ็ดให้เบิ่งนี่ตัวนี้ก็ตัวเฟียงเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ แม่เก่งเอาเข้ามาบ้านมาตีอยู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง อืมขนมาไว้บ้านย้านฝนตกลิ้นใส่บ่บ่มั่นใจคันเฮาพร้อมมื้อใดเฮาก็มาตีเอาแหมพี่น้องเฮาเก็บไว้ในบ้านเฮาแหม เออเฮามีสถานที่เฮาก็เออมื้อใดว่างก็มาเก็บตีให้จั่งซี้ล่ะพี่น้องค่ะนี่โอ้ยแต่เพิ่นหนักแฮงหลายเด้อพี่น้อง หนักตึงเลยเด้อนี่พี่น้องค่ะ อ่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นเม็ดข้าวที่มีน้ำหนักแหม เพิ่นเพิ่นบ่เบาแหมพี่น้องจ๋าเพิ่นหนักดี ฮวงใหญ่ฮวงยาวน้ำหนักดีเด้อพี่น้องเด้อขอฝากไว้สายพันธุ์นี้อ่าเวสสันตระเด้อพี่น้องเด้อฝาก เอฟ ซี เด้อจ้าปีนี้สายพันธุ์อาจสิบ่มีก็ค่อยถ้าเบิ่งปีหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ